สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะวันนี้ป้าจะชวนกันมาทำแคปหมู ป้าออกไปตลาดมาค่ะ ก็ได้หนังหมู ติดมันประมาณขนาดนี้ มันก็ไม่ถึงกับสวยมากแต่เดี๋ยวเราไปลองทำกันดู เดี๋ยวป้าจะหั่นไว้นะแล้วค่อยมาดูกัน หมูป้าหั่นเล็กประมาณเนี้ยค่ะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงให้มัน จ้ะ เติมน้ำพอท่วมหมู ก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนชา น้ำส้ม2ช้อนชา คนค่ะ เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะต้อง คนตลอด จ้ะคนตลอดค่ะ ต้องคอยกลับไปกลับมานะคะ ตอนนี้ยังกลับบ้าง พักบ้าง แต่ถ้าน้ำแห้งเมื่อไหร่แล้วเราต้อง กลับตลอดเวลาเลยค่ะ จ้ะว่าเดี๋ยวเอาขึ้นได้แล้วแล้วก็แช่น้ำมันไว้เลย ต้องทิ้งไว้1คืน แล้วพอพรุ่งนี้เราก็เอามาเจียวกันค่ะ แช่ไว้แบบนี้1คืนค่ะอยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้าตู้เย็นค่ะ เนี่ย เป็นเม็ดพองๆขึ้นมาหน่อยนึงอย่างเงี้ยจ้ะ ขนาดนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะจ๊ะ ได้ขนาดนี้ค่ะ อันนี้ เราแบบ ไม่ได้ตากแดดนะ ได้เท่านี้ค่ะ ลองอีกคนค่ะปุ๊บ ทอดทีละหน่อยค่ะอย่าทอดเยอะค่ะ ถ้าทอดเยอะต้องแบบ น้ำมันเยอะมาก เสร็จแล้วค่ะ มันอาจจะไม่พองเหมือนที่เขาขายนะคะเพราะว่าที่เขาขายอ่ะ เขาใช้หนังหมูพื้นท้องซึ่งเราจะต้องสั่งที่ร้านขายหมูอันนี้เราก็ซื้อทั่วไป ค่ะ เพิ่งหัดทำค่ะ ลองฟังเสียงดูค่ะ